อยู่ตรงข้ามกับทางออกที่ 2 เนี่ย ต้องขอนิยามว่ามันเป็นแหล่งช้อปปิ้งแบรนด์เนมละกัน มันมีทั้งแบรนด์ที่เป็นแบรนด์แบบ global หรือว่าแบรนด์ที่เป็น local ในประเทศเกาหลีเองก็ด้วยเช่นกันนะคะ ตัวอย่างตามเนี่ยเลยที่เราถ่ายมาให้ดูนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นแนวแฟชั่นที่เป็นเสื้อผ้านะคะ มีเครื่องประดับ มีจิวเวลรี่ มีแหวนอะไรพวกนี้เหมือนกันนะ ซึ่งตอนนี้ที่เราเดินทางมาถ่ายทำทางออกที่ 3 ก็มีการซ่อมแซมอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็อาจจะทำให้วิสัยทัศน์อาจจะดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าทางออกที่ 3 เนี่ยก็มีบันไดเลื่อนเหมือนกันนะคะ ทุกคนสามารถขึ้นมาทางนี้ได้ และเมื่อเราถึงทางออกที่ 3 แล้วนะคะ จุดสังเกตง่ายๆเลยคือเมื่อมันมีแบรนด์เยอะๆเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่านี่คือย่านช้อปปิ้งแห่งหนึ่งและ แต่ถ้ามันไม่ใช่สไตล์ที่เราชอบนะคะ จริงๆเราเดินต่อไปอีกสักนิดนึงได้นะ เราเดินย้อนกลับไปที่แยกนะคะ ถนนอับกูจองนะคะ แล้วเราเลี้ยวซ้ายนะ ตรงป้ายที่เขียนว่าซอนลึงโล 162 กิลนะคะซอนลึงโล 162 กิลเดินไป เราจะเจอกับทางออกที่ 4 ค่ะทุกคน ซึ่งทางออกที่ 4 นะคะ เดินย้อนมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอกับแหล่งที่เป็นร้านค้าร้านอาหารนะ ประมาณนึงเหมือนกัน แต่สิ่งที่อยากจะพาทุกคนไปคืออยากพาทุกคนข้ามมาฝั่งทางออกที่ 5 มากกว่า ทางออกที่ 5 นี้นะคะ เมื่อคุณขึ้นมาเนี่ย คุณก็จะมาเจอกับร้านค้ามากมายเหมือนกันนะ แต่จุดสังเกตที่อยากให้ทุกคนตามเข้าไป คือซอยที่มีชื่อว่าซอนลึงโล 161 กิวนะคะซอนลึงโล 161 กิวนะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลย หรือจะเลี้ยวขวาก็ได้ แต่มองหาป้ายนี้ก่อนแล้วเลี้ยวเข้าไปในซอย เพราะซอยนี้คือซอยที่จะพาคุณเดินเข้าไปสู่ถนนช้อปปิ้งที่มีชื่อว่า Apgujeong Rodeo Street นะคะ Apgujeong Rodeo Street เข้าไปตรงนี้เนี่ยเป็นย่านที่เรียกว่ามาช้อปปิ้งเดินเล่นได้สนุกสนานเลย มองหาป้ายนะคะซอนลึงโล 161 กิวนะคะ เมื่อคุณเข้ามาแล้วนะคะสักพักหนึ่งคุณจะเริ่มสังเกตได้ว่าเมื่อเดินไปเรื่อยๆ คุณจะเจอคาเฟ่เยอะขึ้น เจอร้านกาแฟมากขึ้น เจอร้านอาหารนะคะ บางร้านเนี่ยเปิดตอนกลางคืนก็มีนะ เป็นร้านที่แบบกินไก่ทอดกับเบียร์อะไรอย่างนี้นะ กลางวันนะคะ เช้าๆอาจจะยังไม่ได้เปิดเยอะนะคะ แต่สักช่วงกลางวันไปจนถึงช่วงเย็นเนี่ยจะเริ่มคึกคักมากขึ้นนะ มีจูโน่แฮร์ด้วยนะ เคยไปตัดผมที่จูโน่แฮร์เหมือนกันแต่สาขาอื่นนะคะ ก็เป็นร้านตัดผมเครือข่ายใหญ่ในเกาหลีเลยนะคะ เป็น chain ใหญ่เลยเนาะ ถ้าเดินสำรวจไปเรื่อยๆก็จะเจอร้านค้ามากมายเต็มไปหมดเลย มันจะมีร้านแบบที่เป็นแฟชั่นด้วยเหมือนกันนะคะ ก็มีปะปนกันไปนะ เรียงรายกันไปเลยในถนนเส้นนี้ เป็นอีกเส้นหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้มาเดินน่ะ เพราะว่ามันเป็นถนนช้อปปิ้งที่แบบไหนๆมาถึงเกาหลีแล้วทั้งทีนะคะ แล้วมาติ่งแล้วก็มาช็อปแถวนี้ด้วยก็ได้นะ